ย้อนฟังต่อ ธนภพเคยพูดถึงแฟนคลับไว้ดีมาก พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงรักแฟนคลับได้มากขนาดนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่มีกระแสความน่ารักให้ได้ติดตามอยู่ตลอดๆสำหรับต่อ ธนภพลีรัตนขจร โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นผลงานที่โดดเด่นในการแสดงของเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากความสามารถที่ดีแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทัศนคติหนุ่มต่อก็ดีไม่แพ้กันเลยจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มต่อเนี่ยได้พูดไว้ผ่านรายการ Woody Talk ถึงแฟนคลับอันเป็นที่รักของเขาว่า ทุกวันนี้ที่เรียนรู้เรื่องแฟนคลับมันคือความเสมอภาคเราให้เขาได้ประมาณนี้ เขามีหลายประเภท เขามาจากหลายที่ต่างที่กัน แต่วันนี้เราแค่พยายามเข้าใจพวกเขาให้ได้มากที่สุด ผมเป็นคนให้เกียรติพวกเขามาก เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเราเป็นคนปกติในสังคมเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตปกติ แฟนคลับมาหาศิลปินครั้งหนึ่งอะผมถึงถามตลอดว่าได้อะไร เขาเสียค่ารถค่าระหว่างเจอขนมอยากให้น้องกิน ซื้อมาฝากเสียแรงมายืนรอเราเป็นชั่วโมง ยืนจองที่ก่อนงานเริ่ม อยากอยู่ใกล้น้อง ยืนขาแข็งอยู่งั้นน่ะ เสียแรงแบกกล้องมาอีก เสียแรงมากรีดร้องตะโกนเผื่อเราไม่ได้กำลังใจ มีแต่เสียกับเสียผมถึงเข้าใจว่าทำไมศิลปินไม่อยากให้พวกเขาผิดหวัง เพราะเขาเสียอะไรมากกว่าคนปกติ และล่าสุดค่ะดูมันดิต้นสังกัดของสองหนุ่มซีพฤกษ์พานิชและนุนิวชวลินออกประกาศแถลงการขอโทษต่อ ธนภพลีรัตนขจร และบูพงษ์ธิวัฒน์ตั้งวันเจริญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเหตุการณ์พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแฟนคลับกลุ่มหนึ่งทำให้เกิดแฮชแท็กไล่ศิลปินคนอื่นทำไม กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยค่ะ ก่อนหน้านี้ใน Twitter ได้มีแฮชแท็กไล่ศิลปินคนอื่นทำไม ติดเทรนด์ข้ามวันข้ามคืน สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่แฟนคลับกลุ่มหนึ่งของสองหนุ่มฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวลิน ได้แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำท่าคล้ายให้ต่อ ธนภพและบูพงษ์ธิวัฒน์ที่ยืนอยู่กับซีและนุนิวออกไปจากเฟรม จากนั้นเกิดดราม่าร้อนแรงบนโลกออนไลน์สนั่นเมืองล่าสุด ทางดูมันดิต้นสังกัดของซีและนุนิวได้ออกประกาศแถลงการขอโทษต่อและบู รวมถึงแฟนคลับของทั้งสองถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และยังฝากถึงแฟนคลับของนักแสดงในสังกัดให้เกียรติบุคคลอื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนต่อสังคม นอกจากนี้ทางดูมันดิกำลังรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่แสดงความเห็นในโลกออนไลน์จนทำให้เกิดความเสียหายต่อซีและนุนิวเช่นกัน เรียกว่าเป็นการจบดราม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แหมก็ทัศนคติดีขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้ความสามารถเยอะขนาดนี้ไม่รักให้ไหวหรอคะ